ไม่ได้นายกรัฐมนตรีก็ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวถึงกรณีที่องค์กรปกครองท้องถิ่นอยากจะซื้อวัคซีนด้วยตัวเองเนี่ยก็บอกว่าก็ต้องดูค่ะว่าท้องถิ่นสามารถจะจัดซื้อด้วยตัวเองได้หรือเปล่าและวัคซีนเอามาจากไหนซื้อจากไหนนะคะเดี๋ยวไปฟังเสียงนายกเลยค่ะ
กลายเป็นว่ามันจะกระจัดกระจายไหมคะถ้าต่างคนต่างทำได้
อะไรนะ
ถ้าท้องถิ่นไปซื้อมันจะกระจัดกระจายไหมคะ
ก็ไปดูว่าเขาซื้อได้หรือเปล่านะแล้ววัคซีนเอามาจากที่ไหนซื้อจากใคร ซื้อจากที่ไหนเพราะทั้งหมดมันวันนี้ยอดวัคซีนที่เจรจากับบริษัทที่มาจดทะเบียนนะ เข้าขายกับรัฐบาลใช่ไหม นั้นใครที่จะสมมติว่า มีใครที่จะซื้อได้อีกทำนองเนี้ย มันก็ตัดจากยอดรัฐบาลจะให้ไปใช่ไหมเพราะมันจากก็คือรัฐบาล
นะคือท่าทีของนายกอย่างที่คุณนันทยาบอกเนี่ยไม่ได้ขวางนะครับแต่ว่าท่านก็ตั้งประเด็นว่า
ค่ะ
ต้องไปดูว่าจะซื้อจากไหน
อืม
ซื้อจากใคร
ค่ะ
นะครับกฎระเบียบเป็นยังไงคือเอาแหละกฎระเบียบเนี่ยเราต้องพูดจริงๆว่ามันมีระเบียบอะไรอยู่ส่วนว่าระเบียบเนี่ยมันเป็นอุปสรรคมันแก้ไขได้ไหมอันนั้นอีกเรื่องหนึ่งนะครับพูดถึงเรื่องกฎระเบียบเนี่ย
ค่ะ